สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา หลังจากที่บริษัทเกียร์เซลประเทศไทยจำกัด ประกาศถึงแผนการทำตลาดในประเทศไทย โดยบริษัทแม่จากเกาหลีใต้โดยตรง ล่าสุดเกียประเทศไทยก็ได้นำ All-new Kia Sorento สองพันยี่สิบสี่ ที่วางจำหน่ายควบคู่ไปกับ Kia Carnival เดิม พร้อมเผยรายละเอียดและราคาจำหน่าย โดยระบุว่าจะมีกำหนดเริ่มส่งมอบรถได้ภายในเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ครับ สำหรับ Kia Sorento ได้ถูกพัฒนาขึ้นให้เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลาง แบบเบาะนั่ง สาม แถว หก ที่นั่ง และ เจ็ด ที่นั่ง โดยมีเรียกทั้งหมด สาม รุ่นย่อย ได้แก่ Smart Plus เอช อี วี Premium เอช อี วี แบบ เจ็ด ที่นั่ง และ Premium Plus เอช อี วี แบบ หก ที่นั่ง แต่ในรุ่นของ Smart Plus เอช อี วี นั้น ยังไม่ประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการออกมาในเวลานี้ รวมถึงในด้านอุปกรณ์มาตรฐานภายนอกของ Kia Sorento จะถูกติดตั้งไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ที่มาพร้อมกับระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ หลังคาซันรูฟ ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดอัตโนมัติ ซึ่งจะมีมิติตัวถังที่มีความยาว สี่พันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร และล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda CR-V Gen ที่ หก ก็จะพบว่า Kia Sorento จะมีขนาดใหญ่กว่ากันไม่มากนัก และก็จะสั้นกว่า Mazda ซี เอ็กซ์ แปด อยู่นิดหน่อยครับ โดยภายในห้องโดยสารจะถูกติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Digital Supervision ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว หน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่บนกระจกบังลมด้านหน้า แป้นเปลี่ยนเกียร์แบบ Dual Drive เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังปรับด้วยไฟฟ้าได้แปดทิศทาง ระบบระบายอากาศ และระบบทำความร้อนสำหรับเบาะนั่งคู่หน้า ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนสำหรับผู้โดยสารแถวที่สาม และระบบสั่งการเครื่องปรับอากาศระยะไกลจากรีโมทเป็นต้นครับ ส่วนความแตกต่างของขุมพลังเครื่องยนต์ของทั้ง สาม รุ่นย่อย จะมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อย โดยในรุ่น Smart Plus เอช อี วี และ Premium เอช อี วี นั้น จะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ Smart Stream แบบ สี่ สูบ ที่มีความจุ หนึ่งจุดหก ลิตร โดยให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งจะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฮบริดและแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนโพลิเมอร์ โดยส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด แบบ Shift by Wire พร้อมระบบขับเคลื่อนด้วยล้อคู่หน้า ในรุ่น Premium Plus พี เอช อี วี จะถูกติดตั้งเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับรุ่นไฮบริด แต่จะได้กำลังเพิ่มให้สูงขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า แต่แรงบิดนั้นจะเท่าเดิม โดยจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และแบตเตอรี่ขนาด สิบสามจุดแปด กิโลวัตต์อาว รองรับน้ำมัน อี สิบ โดยจะวิ่งได้ไฟฟ้าล้วนได้ถึง ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยก็จะมีการติดตั้งระบบเสริมความปลอดภัยขั้นสูงที่ประกอบไปด้วยระบบรักษาความเร็วคงที่อัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบป้องกันการชนด้านหน้า ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างและหลีกเลี่ยงการชน ระบบแจ้งเตือนและหลีกเลี่ยงการชนขณะถอยหลัง ระบบช่วยคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบแสดงภาพมุมอับสายตาบนหน้าจอเป็นต้น สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Kia Sorento สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่น Premium เอช อี วี และราคา สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับรุ่น Premium Plus พี เอช อี วี โดยจะสามารถส่งมอบรถได้ตั้งแต่เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นไปครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.